ป๊าดเงิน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 
เงินอีหยังน้องเงินหยัง
เงินอันนี้ไอ้เอ้ยผู้รถอีหยังขึ้นไปอยู่น้ำคดเขาจะเอาขึ้นทางไหนบ่ะ
ใส่ ใส่ อยู่ตึกคันบ่
ฮันเด
โอ
รถนะฮะ
้
เอาเด
ป้าน้อีงตายสังเกตนี่ครับพี่น้องเพิ่นมารถยังไปอยู่กับเธอกับคนมันปะ
ยว นี่นะเขาจะขึ้นประกอบให้มันตันเลย
ใส่
นี่ ทางขนุนนี่ยังแนวนี่
เป็นจังได
รถมามันสิบ่ตกบ่
ใส่นี่บ่เป็นแง้มๆนี่บ่
นี่ แม่น
ประเทศเด้น้องเป็นสองสองเลนเด้ เพื่อฟัง ขากลับฟังขาไปเด้เพิ่นสร้างเพื่อ
ก็เบิ่งในที่หันฮะดิ เบิ่งในที่คุยกันอยู่
โอ้
บ่อนนี่รถไฟไปไหนจ๊ะคะ
เบื้องนี้บ่
แม่น
ทางเดียวน้อง
มึงในที่ตึกอีหยัง
ใส่
คือคือหัวสารคือสาร
ตึกสร้างกันบ่ เบิ่งทุกคนน้องตายว่าแม่นอิหยังมีแต่ตึกบ่น้องเป็นจังได
หัวจักดูบอกบอกบอกว่าเอา แหละจะพาข่อยมาใช้อีเด้ออ่ะ
จะได้น้องเป็นจังได
โอ้ ยเฮ็ดทางขนุนอะไรอย่างแล้วนี่รถสิบ่ตกลงมาบ่
เป็นจังได
นี่ทางขนุนบ่ทั่วนี่บ่ได้เอาบ่นี่
งามกระทุนบ่จังได ถนนแบบไรน้อง
เอาแล้วเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนน่ะสร้างคนทางแนวไรคืองามกว่าทุนนี่
โอ้นี่บ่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 
นี่
ทางรถไฟนี่บ่
แม่น
เดี๋ยวรถมาแล้วน้อง
ตายเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนน่ะ
เพิ่นสร้างพอให้รถนั่นเด้บ่ให้มันติดกันเด้น้องสองทางไผมันเด้เห็นบ่
โอ้
ฝั่งนี้ขาขาไปฝั่งเออฝั่งนี้ขากลับฝั่งนั้นขาไป
โอ้รถไฟละพู
เห็นบ่เห็นบ่
จะไม่เอาหนาไฟมาใส่
พูนเบิ่งทุกคน
หนาลาหลอกลาละ
พูน เป็นจังไดบ้านเพิ่นมึงที่พูนอิหยังอยู่เทิงตึกพูน
ฮันนะเขาแปลกใจว่าเทิงตึกมันมีหดก๊อกใหม่
เป็นหยัง
เขาจะบ่ได้ขึ้นไปตัดบ่
เพิ่นเอาไปปลูกได้น้อง
ฮะ
เพิ่นเอาไปปลูกอะฮะ
ไผเอาไปปลูก
บ่ได้เกิดเองนะฮะน่ะ
ตายเบิ่งในที่หันเบิ่งในที่ไทยใต้อันนี้ก็มีหดคนพูน
เป็นหยัง หวายก็มีแล้วน้อง
อยู่ก๊อกเสาอันมีหดคนเขาจะลงไปทางไหน
จะว่าทางมันจักมันจักเด่นนี่
เขาลงไปทางไหนวะ
อันนั้นทางรถเด้ อันนี้ทางคนเด้
อ๋อ
ทางคนเดินนี่นี่น้อง
เฮ็ดไปทั่วทีบทะแลนนะโอ้ยน้องคนเฮา
เพิ่นสร้างให้คนไหนแม่นเพิ่นสร้างให้คนเดินในประเทศไทยนะ
เขาจะคือเฮ็ดทั่วทีบอ่ะ
อ้าวงบเพิ่นหลายเนาะ
เบิ่งในตีห่ะ
งบบาทเพิ่นหลายเด้น้อง
คือบอกคือบอกก่อมานี่เด้อคือบอกก่อตันเด้อเป็นยังคือเฮ็ดคืองามกระทุนนี่วะ
ใช้มองนี่บ่
นี่
อ้าวเพิ่นคันเพิ่นต่อตันกันมามันก็บ่มีอันนั้นเด้น้องสถานีเด้นี่ครับนี่ สถานีแยกอาหารแยกลาดพร้าวนี่น้อง
ตายผมบ่เคยเห็นจักเทื่อมึงในตีห่ะคุกใหม่หันก็หกบ่หกก็บ่เอาขึ้นก็บ่ตัด
ใส่ใส่
พูดอยู่ปลายพุ่น
โอ้เพิ่นไปสร้างอยู่หั่นบ่
แม่น
ต้นไม้ยังไปเกิดอยู่เทิงน้องตายปะ เพิ่นเอาไปปลูกเลยน้อง
เขาเจ้าบ่ได้ตัดถิ่มบ่
บ่ได้ตัดเด้เพิ่นอนุรักษ์ไว้เพิ่นเอาไปปลูกอยู่พุ่น
ตายเพชรแต่เกิดก็บ่เคยเห็นจักเทื่อหรอกเอาของใหม่อิหยังไปปลูกใส่ หลังคาเฮือนพุ่น้
โอ จะเบิ่งนี่เพิ่นสร้างอะไรจังได๋นี่เบิ่งตึกนี่
แม่จ้ะบ่
พุ่น
ป๊าดโถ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 
เบิ้งคุณสั่งอะไรจ้ะทุกคน
ป้าไอ้มีฮอตด
ใส่
พูด
โอ้รถจอดอยู่เทิงพุ่น
แม่น
ป้าต่อครับพี่น้องเลยครับ
ป้าดเงิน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 
เงินอีหยังน้องเงินหยัง
เงินอันนี้ไอ้เอ้ยผู้รถอีหยังขึ้นไปอยู่น้ำคดเขาจะเอาขึ้นทางไหนบ่ะ
ใส่ ใส่ คือตึกคันบ่
ฮันเด
โอ
รถ้นะฮะ เอาเด
ป้าน้อีงตายสังเกตนี่ครับพี่น้องเพิ่นมารถยังไปอยู่กับเธอกับคนมันปะ
ยว นี่นะก็จะขึ้นประกอบให้มันตันเลย
ใส่
นี่ทางขนุนนี่ยังแนวนี่
เป็นจังได
รถมามันสิบ่ตกบ่
ใส่นี่บ่เป็นแง้มๆนี่บ่
นี่ แม่น
ประเทศเด้น้องเป็นสองสองเลนเด้ เพื่อฟัง ขากลับฟังขาไปเด้เพิ่นสร้างเพื่อ
ก็เบิ่งในที่หันฮะดิเบิ่งในที่คุยกันอยู่
โอ้
บ่อนนี่รถไฟไปไหนจ๊ะคะ
เบื้องนี้บ่
แม่น
ทางเดียวน้อง
มึงในที่ตึกอีหยังอ่ะ
ใส่
คือคือหัวสางคือสาง
ตึกสร้างกันบ่
อืม
เบิ่งทุกคนน้องตายว่าแม่นอิหยังมีแต่ตึกบ่น้องเป็นจังได
หัวจักดูบอกบอกบอกวานเอาไปแฮนอยู่พุ่นนู้
แปลกหูแปลกตาวัด อันนั้นอะไรกับแปลกหูแปลกตาวัดพี่น้องเอ้ยนะครับ
มึงที่อายผู้
พุ่น
มึงเนี่ยไปซ้ายไปซ้ายมีแต่ดูบอกวาน
พุ่นเสาไฟฟ้าบ่ได้เอามาแต่ลาวเด้อเนาะ
ว่ามาแต่ดาวบอกแล้วว่ามาต่อมาแต่ดาวว่าแม่นมาขอเห็นแต่อยู่บ้านขอได้แน่นี่
บ่อะไร แบบนี้เขาคือบ้านเขาบ่
คือกัน
โอ้ยบ้านเพิ่นแฮ่งเป็นนายทุนไฟฟ้าซ้ำพุ่นบักหลายมัน
มึงในที่หันรถป๊อดรถไฟ
พุ่นเบิ่งรถพุ่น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  พุ่น
รถไฟนี่เขาจะแบบว่าเปลี่ยนขั้นใหม่ได้เลยเนาะ
เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่ทุกคนเลยนะครับ ไปหูแปลกตาบ่
โอ้ยแปลกใจดีเขาไม่เคยเห็น
เบิ่งตึกเพิ่นจักสั่นนี่น้องนับเบิ่งหั่นนับทั่วอยู่บ่นี่
นับเอาไว้
นับบ่ไหว ว่าเป็นหยังมนุษย์ถามเนาะมาถามแต่หาตึกว่าซั่น
นับเอาไว้
มาถามแต่ว่าประเทศไทยได้มีหรือบ่ตึกแล้ววะเรามักถามหาแต่มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ไป
ลุงอะแหละลุงอยู่ในถ้ำมาแหละมักถามหาแต่ตึก
เฮ้ ก็ไม่ค่อยเห็นหมอ
แม่นมีหรือบ่ประเทศไทยตึกเพิ่นว่า
อืมโมเมนต์
พายามใดก็หาถามหาแต่ตึกทุกคน
โมเมนต์ต้องรับตาบะโอ้
นึกว่าท่านส่วงเราจ้ะ
หันแล้วจังวะเออนี่เด้อลูกเอ้ยตึกนี่แหละตึก
จักสันน้องตายนับเบิ่งหานับไว้อยู่บ่
ก็ รับเอาไว้อะ
หัว มันยาวว่าจังไดมันใหญ่มันยาวบ่
หลายหลาย แม่น
นี่ครับทุกคน
ป้านหน่อยเนาะ
น้องตายถามมา
ต้นไม้อีกกระปลูกอยู่ข้างก็มีอยู่ท้องก็มีเออเขาจะเฮ็ดเพื่อยังวะ
แม่น น้องตาย น้องตายถามมารถ
อู้พุ่น
ใส
พุ่นควัน
โอ้
ป้านเขาคือขึ้นไปสูงแท้
ว้ายอยู่คอนโดน้องเอ้ย
ป้า
คอนโดจะไปจักสันเบิ่งเอ้า
อันเดียวเออควัน <laughs> ยี่ไหนเนาะไอ้นึงอันเดียวอันนี้อ่านหอยต้นโปรดอยู่นี่
ใสน้อง หอนอยู่ไส
ฮันนี่นี่ฮันนี่เสือเขียวๆค่ะ
อยู่ไสอยู่ไส
ฮันนี่ ฮันนี่ค่ะฮะฮันนี่
โอ้
เห็นบ่เขาเห็นยังอ่ะ
ความสะอาดดิ
อี
เขาเจ้าเสียทำความสะอาดได้น้อง
เขาพยานตกบ่
บ่ยานบ่ยานส่วนหลายคนลาวแล้วหันเฮ็ดทำความสะอาดนะ
อืมมันมาตกบ่
เสร็จตึกหัน จะหัวว่าน้องว่าราคาเท่าไหร่หั่น
บ่
มันหนึ่งเป็นพันสองพันบาทเด้เฮ็ดงานนั่นน่ะ
ป๊า ดมันบ่ตกบ่
ว้ายไปเบิ่งตกอย่างไรสลิงมันก็มีเนาะเพิ่นมีสายสลิงอย่างดี นี่ครับทุกคน
อืมไม่ใช่ยันตก
มาตอนนี้มีแต่ตึกน้องตายปะ
อ
แปลีกหูแปลกตาไปเบิดทุกคนเลย
กระโดดกระโดด อะไรบ่แม่นนั่งคุบ่ล่ะ
บอกเพิ่นมีเพิ่นเสร็จเด้บางทีมันก็ทาสีเด้เนาะเพิ่นทาสีใหม่เพิ่นเสร็จกระจก
อ่า มีคนเสย
นี่ครับ
เออ ป๊าด ป๊าดป๊าดป๊าดโถเมืองไทยบ่นี่
เมืองไทยมันนี่หรือว่ายุโรปแล้วมนุษย์ถามสิว่ายุโรปอีกแล้ว
เมืองไทย
เมืองไทยบ่
เมืองไทย
มองไรหลักฐานมองไรหลักฐานมองไรหลักฐาน
อันนี้
ใส่หลักฐาน
อันนี้
ใส่หลักฐานเจ้า
เอกลักษณ์ของความเป็นไทยคือธงชาติอันนี้ทุ่ง
ฮะ โอ้ทุ่งสารท่านหมอ
แม่น
บอกลุงทำเนี่ย
ยุโรปเพิ่นสิเอาธงไทยมาใส่หยัง
บอกลุงทำเนี่ยแล้วสิปึกอีก คุณคุณกรุณาคุณแหกแหกดูนะพอสิ
คุณก็ คุณกรุณาคุณแหกตารู้นะคะ
นี่ครับ
ลุงมนุษย์ถ้ำ
เนี่ย
หรือว่าชื่อเล่นเขาลุงปึกนะคะ
ลุงปึก นี่ครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ กรุณาคุณดูให้ดีป่ะสิ
อ๋อ คุณดูให้ดีๆ
คุณจะว่ายุโรปไม่ได้นะ
อ๋อถูก
เพราะว่าน้องต่ายไม่มีเงินไปซื้อตั๋วไปยุโรป
แมน อู้ย ป้า
นี่ครับทุกคน
ถูก
เอามาแล้วน้องมาแล้วมาแล้วว่ายานบ่ว่ายานบ่
บ่
ว่ายานบ่ จะว่าเขาคือสั่งมาสองเด้นแม่นบ่
เห็นแต่ในโทรทัศน์มา
น้องตายว่าคือสั่งมาสองเด้นแม่นบ่
แม่น
เด้ฟังขากลับเด้
อยู่เบื้องหลังก็มีบ่อยู่เบื้องหลังก็เป็นคือกันบ่
แม่น ฟังอะไรคือการน้องเพิ่นสั่งให้มันเพราะว่านี่เพิ่นเป็นสถานีเด้เห็นบ่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ป๊าด
รถไฟมาแล้วทุกคนพี่น้องครับนี่ครับ
โอ้
นี่ครับนะ เมืองไทยเพิ่น
ป๊าดโถ
นี่ทุกคนเลย นี่ครับ นี่ไม่ใช่ยุโรปแน่นอนน้องตาย
บ่แม่นยุโรปแน่นอนเนาะ
เมืองตึกมันสร้างอยู่ในน้องตายผู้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 
อันนี้จะมาเดือมยับยับอยู่เนาะ
สร้างให้กว่ากำแพงบ้านเฮาเด้
โอ
ให้กว่ากำแพงอ่า
้
คือกำแพงบ้านแต่ว่ามันเป็นตึกเสย นี่ทุกคน
คน วันนี้ที่ยุโรปก็มีคนย่างขึ้นมาเอาเนี่ย
ฮะ
มีคน
ใช่มีคน
อันไหน ฮะ
โอ้สกายวอล์กนี่ อ้าวก็มีคนเดินน่ะเนาะเพิ่นสร้างให้คนเดินเนาะสกายวอล์กทางเดินเด้
อ่า แม่เขาจะสิพูดหนามียังไง
ใช่ โอ้เพิ่นสร้างทางเพิ่นสร้างทาง
โอ้
นี่ครับ
คือว่าเอาคนขุด อีหยังหันโดดอีหยัง
ว่ามีคนต้องความสะอาดแล้วน้อง
ไส
หันเหลือง
อันนี้อันนี้ยังฮะ
บ่แม่นรถทำความสะอาด
เครื่องดูดบ่
รถดูดอ่า
ขยะบ่
น้ำเสีย
โอ้ นี่ครับบ่เห็นก็ได้เห็นพี่น้องมีหลายละอย่างหลายแนวครับผม
อ๋อ
นี่ครับ อ่าโอเคแล้วน้องตายเนาะ ก็มีแต่ว่า
สุดยอดอันนี้
ถามว่าลุงเราแบบบ่เคยเห็นก็มีแต่มาเบิ่งเนาะ เพราะว่าประเทศไทยนี่ตึกสูงๆมันก็มีหมดแล้วนะครับทุกคน
แอน
นี่ครับ ใจว่าน้องตายมันสร้างสูงแท้
เงืดใจได้สางไรจังไรวะ
ตึกเท่าไรเกือบ
อ่า
เกือบร้อยกว่าสั่นทุกคนเลยนะครับ สูงยาวยาวเหยียดยาวเหยียดพี่น้องเอ้ยโอเคครับขอลาไปก่อนพี่น้องครับคลิปนี้
ก็สิขอจบ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย